สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับบรรดาสมาชิกทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับอาจารย์เช้า Channel วันนี้สมุนไพรใกล้บ้านมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามกดรูปกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เช้า Channel นำสมุนไพรดีๆมาเสนอให้แก่ท่านเสมอๆนะครับวันนี้เราเข้าป่าไม่ไกลบ้านนะครับก็มาเจอเอาต้นไม้ที่เป็นหนามนะครับจริงๆช่วงนี้เขาน่าจะออกดอกแล้วแต่ว่ายังเพิ่งปริดอกเล็กๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะฮะนี่ให้ดูใบแล้วก็ดูเถาครับนี่คือเถาใหญ่เขานะฮะนี่เถาใหญ่กำลังเลื้อยงามแล้วก็เถาจะมีหนามครับหนามจะงองุ้มเข้ากับตัวนะฮะหนามปลายก็จะแหลมๆแล้วก็เป็นเถาห่างๆเนื่องจากเถานี้เป็นเถาที่ใหญ่แล้วนะครับดูแล้วนี่เห็นไหมฮะลักษณะงองุ้มเหมือนปากเหยี่ยวเลยนะครับต้นนี้ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในป่าไม่ไกลบ้านนักนะครับเราจะเห็นลักษณะเถาเลื้อยนะครับเขาเป็นไม้พุ่มนะพุ่มเถารอเลื้อยแต่ว่าถ้ามีต้นไม้สูงอยู่ใกล้ๆเขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นไม้ยาวดังที่เห็นนี่แหละนะครับนะเรียกว่าเขาจะ แตกกิ่งก้านออกไปล้อมต้นไม้ใหญ่ไว้นะครับล้อมเอาไว้หมดเลยนะครับเถานี้เขาเรียกว่าเถาวัวซังนะครับวัวชังนั่นแหละนะฮะคือวัวไม่ชอบพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าหนามตอนที่เป็นต้นเล็กๆนี่นี่ฮะเครือเขาสีเขียวๆเนี่ยครับหนามคมมากครับแล้วก็เกาะเจ็บมากครับวัวหลงเข้าไปในป่านี้แล้วโอ้โหกว่าจะออกมาได้นี่เลือดซิบๆเลยนะฮะเขาจึงตั้งชื่อว่าเถาวัวชังนะฮะหรือต้นวัวชังหรือหนามวัวชังนะครับบางพื้นที่ก็เรียกหลายๆชื่อต่างกันไปนะฮะบางที่ก็เรียกว่าต้นหนามเกี่ยวไก่นะหนามเกี่ยวไก่เนี่ยไก่เข้าไปก็เจอเกาะเข้าก็ร้องโอ๊กเหมือนกันนะฮะ <laughs> ร้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเห็นใบไหมเห็นสภาพใบเห็นเถาเขาแล้วเนี่ยนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่หาในป่าได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะไม่ได้หาเจอง่ายนะฮะส่วนมากจะเจอที่ป่ารกร้างแล้วก็เป็นป่าไม้เบญจพรรณถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเขามีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะครับสรรพคุณทางสมุนไพรเนี่ยใบนะครับใบของ ต้นหนามเกี่ยวไก่หรือว่าต้นวัวซังเนี่ยนะครับวัวซังหรือวัวชังเนี่ยนะฮะเอาไปผสมกับใบนะครับหญ้าหางนกกระริงตัวผู้นะฮะอันนี้หญ้าหางนกกระริงเนี่ยเดี๋ยว จะมีคลิปนำเสนอเหมือนกันนะครับหรือและหรือก็ได้หรือและก็ได้นะครับหัวยาข้าวเย็น ทั้งเหนือก็ได้ใต้ก็ได้นะครับเอาผสมกันแล้วก็เอาไปต้มดื่มกินอันนี้สามารถที่จะแก้หอบหืดได้ชะงัดนักนะครับดีนักแลนะครับสรรพคุณของ หนามเกี่ยวไก่หรือว่าเถาเกี่ยวไก่เนี่ยนะครับหรือว่าเถาวัวชังเนี่ยมีไม่มากครับอย่างแรกก็คือต้องผสมกับหัวยาข้าวเย็นนะครับแล้วก็ต้มดื่มอันนี้แก้หอบหืดได้นะครับอีก สรรพคุณหนึ่งครับทั้งต้นเลยนะฮะทั้งต้นก็คือว่านี่แหละต้นอ่อนต้นแก่เขาเนี่ยนะครับต้นแก่จะเป็นเครือสีออก คล้ำๆนะฮะส่วนเถาอ่อนนี่ก็จะเป็นเครือซึ่งเต็มไปด้วยหนามเนี่ยออกสีเขียวๆนะฮะใช้เป็นยาแก้ไข้ครับเอาไปต้มนะฮะเอาไปต้มสักหนึ่งกำมือหนึ่งกำของคนที่จะกินเนี่ยคือของคนป่วยเนี่ยนะครับนะตัดเป็นท่อนๆหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ถ้าเป็นเถาใหญ่ๆเนี่ยท่อนท่อนเดียวนะสองท่อนก็โอ้โหเต็มกำแล้วนะครับเอาไปต้มแล้วก็กินน้ำเนี่ยนะครับจะช่วยขับน้ำเหลืองเสียครับขับพิษเลือดก็คือเลือดมีพิษนะครับพิษน้ำเหลืองแล้วก็ใช้บำรุงร่างกายแล้วก็รักษาโรคผิวหนังด้วยนะครับรักษาโรคผิวหนังเนี่ยเอาไปต้มดื่มกินตามที่ว่ามาก็ได้หรือว่าใช้ใบกับเถาอ่อนก็เนี่ยนะครับเถาเขียวๆเนี่ยนะครับเอาไปตำโขลกเอามา ทาหรือว่าเอามาโปะนะครับแถวผิวหนังตรงที่เป็นเนี่ยก็จะสามารถช่วยได้อีกเช่นกันนะครับนี่คือสรรพคุณของ เถาวัวชังหรือว่าหนามเกี่ยวไก่นะครับซึ่งหลายพื้นที่ถ้าเรียกว่าอย่างไรก็ คอมเมนต์ใต้ภาพเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel นำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ นะถ้าไปเจอก็ต้องตัดมาเตรียมไว้พร้อมเอาไว้นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องแก้ไข้แล้วก็ ขับน้ำเหลืองเสียเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับเป็นกันเยอะเอาละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับสมุนไพรชนิดใหม่เกิดขึ้นท่านก็จะได้ชมก่อนใครสวัสดีครับ